สวัสดีค่ะ ชื่อปิ่น นางสาวเขมิกาแก้วบินใจค่ะ จบจากโรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัยค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ในคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเนชั่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อยิว นางสาววัชราพร เพื่อนสงคราม จบจากโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล ตอนนี้กำลังศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเนชั่น คณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ
ส่วนตัวหนูนะคะ หนูคิดว่าเป็นอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืนค่ะ ไม่ตกงานง่ายและยังช่วยเหลือผู้ป่วยได้ในทุกสถานการณ์ เป็นอาชีพที่ปัจจุบันต้องการในท้องตลาดค่ะ
เราจะมีเวลาพักผ่อนน้อย นอนไม่เต็มเวลา มีผลเสียในด้านของสุขภาพร่างกาย เราจะต้องเสียสละเวลาส่วนตัวเพื่อส่วนรวมไปรักษาคนไข้ในยามวิกาล ไม่พลาดในการรักษาคนไข้ ทำงานหนักบางครั้งจะต้องเข้าเวรติดต่อกันหลายชั่วโมง เป็นเวลาหลายวัน ทำงานปะปนกับผู้คนเสี่ยงต่อโรคต่างๆค่ะ
ที่นี่เป็นทางเลือกที่ดีค่ะ เพราะว่ามีทั้งอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ครบครัน อาจารย์ที่ดีสอนเข้าใจ และยังมีทุนการศึกษามอบให้นะคะ